สายลมหนาวพัดผ่านยอดไม้สูงในหุบเขาเวฬุวัน เสียงใบไม้ไหวราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณที่ซ่อนตัวอยู่ในผืนป่าแห่งนี้ มวลหมอกขาวลอยอ้อยอิ่งเหนือพื้นดินที่เปียกชื้นจากฝนเมื่อคืน ท่ามกลางความเงียบงัน มีเพียงเสียงน้ำจากลำธารเล็กไหลเอื่อย และเสียงร้องแผ่วเบาของนกกลางคืน ทันใดนั้น เสียงคำรามจากฟากฟ้าแหวกม่านเมฆคำรนลงมา เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงแสบแก้วหู ตามมาด้วยแสงวาบสีทองสว่างจ้าเหนือหุบผา ทั้งพื้นป่าสถานราวกับจักรวาลสูดลมหายใจเข้าอีกครั้ง วูบหนึ่ง ปรากฏเงาดำใหญ่มหึมา ปีกกว้างราวกับผืนฟ้า แสงสีทองแผ่จากร่างกลางอากาศ เสียงกระพือปีกดังก้องจนฝูงนกในรัศมีหลายร้อยวาแตกตื่น มันคือพญาครุฑเวฬุวัน ผู้ครองแดนเวหาแห่งตำนาน ขนปีกสีทองแดงเรืองแสงดั่งเปลวเพลิงอาคม ดวงตาคู่ใหญ่แรงฉานเปล่งประกายราวอาทิตย์ยามอัสดง เขามีเกล็ดทองแข็งแกร่งดังศิลาอาคม เสียงลมหายใจสะท้อนจากปอดที่กักพลังจักรวาล พญาครุฑร่อนลงมายังถ้ำศิลาทองกลางหุบเขา ซึ่งเป็นวิหารเก่าแก่ที่มีเพียงผู้ทรงอาคมและเทพเท่านั้นที่รู้ว่ามีอยู่จริง ผนังถ้ำสลักอักขระโบราณ เมื่อท่านแตะเท้าแตะพื้น พื้นหินทั้งผืนสั่นสะเทือนเบาๆ เบื้องในถ้ำเงาร่างหนึ่งปรากฏเป็นชายชราที่ห่มผ้าสีดิน รูปร่างผอมสูง ผมยาวขาวดั่งสายหมอก เป็นฤาษีผู้แก่กล้าในฌาน ท่านมาถึงแล้วพญาเวฬุวันฤาษีมหานาคกล่าวเสียงแผ่วเบา ดวงตาหลับพริ้มรับรู้การมาถึงของสิ่งสูงส่ง ข้าได้ยินเสียงของสวรรค์ รู้ว่ามีบางสิ่งจะเกิดขึ้นพญาครุฑเอ่ยด้วยเสียงดังสายฟ้าฤาษีเอื้อมมือไปยังแท่นหิน สัมผัสลูกแก้วสีขาวนวลที่ลอยอยู่เหนืออากาศ พลันแสงในถ้ำก็เปลี่ยนเป็นสีเทาเงิน เผยให้เห็นภาพเหตุการณ์ในอนาคต แผ่นดินแตกระแหง ผู้คนอดอยาก เมฆดำปกคลุมทั่วผืนฟ้า และกลางพายุนั้น มีเงางูยักษ์ขดตัวใต้บาดาล พญานาคกำลังจะกลับมาทวงคืนฟ้า เวรกรรมที่ยังไม่สิ้นสุดกำลังย้อนคืนมาฤาษีกล่าว ข้าจะสู้ แต่ไม่สามารถทำเพียงลำพัง ครุฑเอ่ยด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความหนักแน่นแต่กังวลฤาษียื่นห่อผ้าทรงมนต์ไว้กลางฝ่ามือ ในโลกมนุษย์ มีสายเลือดของเจ้าถูกส่งไปเพื่อหวันวันเช่นนี้ จงไปตามหาเขา ผู้ที่จะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างฟ้า ดิน และน้ำพญาครุฑมองขึ้นสู่ผืนฟ้าที่เริ่มสว่างไสวลำแสงแรกของรุ่งอรุณกำลังมาเยือน แต่ลมก็เย็นเยียบผิดปกติราวกับฤดูหนาวมาเยือนก่อนเวลา เสียงกระพือปีกดังกึกก้องอีกครั้งเมื่อพญาครุฑเหินขึ้นจากพื้น พุ่งทะลุออกจากถ้ำสู่ท้องฟ้า ปล่อยเศษขนนกทองโปรยไปทั่วผืนหุบเขา เป็นสัญญาณเริ่มต้นของตำนานใหม่ ตำนานของครุฑผู้ทรงฤทธิ์และมนุษย์ผู้มีสายเลือดแห่งเวหา
คืนหนึ่งในฤดูแล้ง ฟ้าปลอดเมฆ ดวงจันทร์กลมโต แขวนอยู่เหนือยอดไม้สูง ส่งแสงสีเงินเยือกเย็น ลงมายังหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมลำธารบนเนินเขาแห่งหนึ่ง ภูทองคือชื่อของหมู่บ้านเก่าแก่ ที่มีคนอาศัยไม่ถึง 50 ครัวเรือน เงียบสงบ ราวกับหลงเหลือจากโลกยุคโบราณ สิทธิธรรม ชายหนุ่มวัย 25 ผิวเข้ม ผมดำหยักศก เป็นช่างไม้ฝีมือดีที่อาศัยอยู่กับยายเพียงสองคนในกระท่อมไม้เล็กกลางป่า แม้ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่เขากลับรู้สึกมาตลอดว่า มีบางสิ่งอยู่ภายในใจเขาเสมอ ความรู้สึกว่า เขาไม่ใช่แค่คนธรรมดา คืนนั้นขณะเขากำลังนั่งเหลาด้ามมีดใต้แสงตะเกียง ลมพัดมาอย่างผิดปกติ ใบไม้ไหวแรง ทั้งที่ลมไม่มีทิศ กระท่อมสั่นสะเทือนเบาๆ เสียงนกร้องประหลาดดังจากยอดไม้ ก่อนจะเงียบลงรวดเร็วอย่างน่าขนลุก ทันใดนั้น แสงทองวาบลงจากฟากฟ้า เสียงกระพือปีกขนาดใหญ่สั่นสะเทือนท้องฟ้า เงาร่างมหึมาปรากฏเหนือหลังคาของเขาก่อนจะร่อนลงเบื้องหน้าอย่างเงียบงัน พญาครุฑเวฬุวัน ปรากฏตัวต่อหน้ามนุษย์เป็นครั้งแรกในรอบหลายพันปี ขนสีทองแดงเรืองรองแผ่อายอุ่น และแรงกดมหาศาล จนพื้นดินใต้เท้าแยกแตกร้าว สิทธิธรรมตะลึงงัน หายใจติดขัด ดวงตาเบิกโพลงไม่รู้ว่าฝันหรือจริง ข้าเฝ้ามองเจ้ามานาน ลูกหลานแห่งเวหา พญาครุฑกล่าว เสียงทุ้มดั่งฟ้าร้อง ท่านเป็นใคร สิทธิธรรมถามเสียงสั่น พญาครุฑเวฬุวัน ผู้เคยรบเพื่อรักษาสมดุลของโลก และเจ้าคือผู้สืบสายเลือดแห่งข้า พญาครุฑยื่นมือขนาดใหญ่ ยาวออกมา บนฝ่ามือคือสร้อยทองโบราณ ลวดลายปีกประดับอักขระเหมนาคี ลอยกลางอากาศ มีแสงวูบไหวเล็กๆ ราวกับลมหายใจ นี่คือสร้อยแห่งพันธะ เจ้าคือผู้ถูกเลือก เลือดครุฑในร่างมนุษย์ต้องลุกขึ้นอีกครั้ง สิทธิธรรมถอยหลัง สีหน้าตื่นตระหนก ไม่ ข้าไม่ใช่ผู้วิเศษ ข้าแค่คนธรรมดา ช่างไม้คนหนึ่งเท่านั้น เจ้าอาจลืม แต่เลือดนั้นจำได้ จิตเดิมของเจ้าคือปักษาสวรรค์ผู้ยอมลงมารับกรรมเพื่อช่วยมนุษย์ ท่ามกลางความกลัวสับสน เสียงบางอย่างแว่วในหูสิทธิธรรม เสียงของยายในอดีตที่เคยกล่าวกับเขายามเด็ก หลานเอ๋ย เจ้าเกิดคืนฟ้าผ่าลูกเดียว ขนนกทองโปรยลงจากฟ้า ข้ายังจำได้อยู่เลย สิทธิธรรมเงยหน้าขึ้น ดวงตาเริ่มเปล่งแสงบางอย่างจากภายใน มือของเขาเอื้อมไปคว้าสร้อยนั้นไว้โดยไม่รู้ตัว ทันทีที่สร้อยสัมผัสผิว แสงสีทองพุ่งแผ่ออกจากร่าง สิทธิธรรมล้มลงกับพื้น ใจเต้นถี่ เสียงปีกที่ไม่มีตัวตนเริ่มกระพือจากข้างหลังเขา แผ่นหลังของเขาร้อนวาบ ลายอักขระทองค่อยๆผุดขึ้นตรงสะบัก เหมือนลายสักที่เปล่งแสง เขากำลังตื่นรู้ พลังแห่งเผ่าพันธุ์ที่หลับไหลมานาน เริ่มตื่นขึ้นอีกครั้ง พญาครุฑมองอย่างสงบนิ่ง ดวงตาเปล่งแสงอ่อนโยน แม้จะทรงพลังแต่กลับเปี่ยมด้วยเมตตา เรามีเวลาไม่มาก ภัยจากบาดาลกำลังจะกลืนโลก หากเจ้ายังหลบซ่อน แผ่นดินจะดับ แล้วท่านข้าต้องทำอย่างไร สิทธิธรรมเอ่ยทั้งเสียงสั่นและตาแน่วแน่ จงมาเถิดผู้สืบสายเลือดแห่งฟ้า ข้าจะนำเจ้าสู่สถานที่แห่งความจริง สิ้นคำ เสียงปีกสะบัดดังสนั่น ลำแสงสีทองห่อหุ้มร่างของเขา ก่อนทั้งมนุษย์และครุฑจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ายามราตรี ทิ้งไว้เพียงหมู่บ้านเงียบงัน กับแสงขนนกทองที่ค่อยๆโปรยลงท่ามกลางแสงจันทร์
ฟ้าคลุ้ม เมฆดำหนาทึบ คลีคลุมทั่วหุบเขา เสียงฟ้าผ่าดังเป็นระยะ สะท้อนผ่านขุนเขาและผืนดินที่เริ่มสั่นสะเทือน กลางป่าใหญ่ที่ถูกฝนซัดแรง ลำธารสายหนึ่งเชี่ยวกรากผิดปกติ น้ำในแม่น้ำศิลาธารแปลเปลี่ยนเป็นสีคล้ำดำ เงาลึกบางอย่างกำลังตื่นขึ้นจากห้วงบาดาล สิทธิธรรมยืนอยู่บนก้อนหินใหญ่กลางแม่น้ำ สวมสร้อยปีกทองที่เรืองแสงยามเปียกน้ำ ฝนซัดหน้าเขาอย่างแรง แต่จิตใจแน่วแน่ เบื้องหลังเขาคือพระยาครุฑเวฬุวัน ผู้ยืนกางปีกบังฝน แผ่พลังสงบเหมือนอัครเทพแห่งเวหา ทันใดนั้น เสียงคำรามต่ำจากใต้พื้นน้ำดังขึ้น ตามด้วยเสียงแตกของหินริมฝั่ง และการปะทุของเสาไอน้ำอันเย็นเยียบ แม่น้ำทั้งสายเหมือนเดือดพล่าน ร่างอันยาวใหญ่ขดคล้ายภูเขาเคลื่อนตัว พญานาคราชศิลาเทวาผงาดขึ้นจากผืนน้ำ ผิวเป็นเกล็ดดำอมเขียว ดวงตาแรงราวเลือด เสียงหายใจของเขาทำให้น้ำสั่นไหว ด้วยเวลาชำระเวรได้มาถึงแล้ว เวหาเจ้ากล้ากลับมายืนบนแผ่นดินนี้อีกครั้งหรือ ข้าไม่กลับมาเพื่อรบ แต่กลับมาเพื่อเตือน พระยาครุฑกล่าวด้วยเสียงเย็นเยียบ เจ้าเคยเหยียบเลือดนาคนับพัน บอกว่าเพื่อความสมดุล โลกนี้ไม่ต้องการความสมดุล มันต้องการการล้างแค้น พญานาคพ่นลมหายใจใส่พื้นน้ำ ทันใดนั้น น้ำทั้งสายเปลี่ยนเป็นกระแสคลั่ง ลมกระโชกแรงจนต้นไม้ล้มเป็นแถว สิทธิธรรมเริ่มลอยตัวขึ้นกลางอากาศ ปีกสีทองปรากฏจากหลังเขาอย่างสมบูรณ์เป็นครั้งแรก เขาร้องด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของคน แต่คือเสียงของครุฑในอดีตชาติ ข้าคือสิทธิธรรม ข้าไม่ใช่ครุฑในอดีต แต่ข้าจะไม่ปล่อยให้โลกถูกกลืนด้วยความแค้นอีก พญานาคพุ่งตัวขึ้นจากน้ำพ่นกระแสอาคมสีดำใส่สิทธิธรรม เขาสะบัดปีกทองต้านไว้ด้วยกระแสลมศักดิ์สิทธิ์ ท้องฟ้าแตกแสงฟ้าแลบเป็นรูปวงจักร อาคมจากฟ้าและบาดาลปะทะกันกลางอากาศจนเกิดเสียงดังสนั่น ฝนกลายเป็นไอ กลางลำน้ำกลายเป็นสนามรบเวหา สิทธิธรรมพุ่งเข้าใส่พญานาคด้วยความเร็วแสง กรงเล็บครุฑผสานอาคมฟาดกับเกล็ดพญานาคจนสะเก็ดไฟปลิวว่อน แต่ทันใดนั้น พญานาคกลับกลายเป็นหมอก ก่อนจะโผล่มาข้างหลังพร้อมงับเข้าใส่ พระยาครุฑเวฬุวันเข้าขวางไว้ทันเวลา ใช้ขนนกศักดิ์สิทธิ์พันรอบคอพญานาคล็อกไว้กลางอากาศ ท้องฟ้ารอบด้านหมุนวนกลายเป็นพายุเวท เราจะสูญสิ้นทั้งฟ้าและแผ่นดิน ถ้ายังยึดแค้นเก่า ครุฑตะโกน แค้นนี้ไม่มีวันหมดจนเลือดสุดท้ายของเจ้าหยดลงพื้นดิน พญานาคสะบัดตัวหลุด ลอยสูงจนปิดท้องฟ้า แล้วเรียกกองทัพนาคในน้ำขึ้นจากบาดาล แม่น้ำทั้งสายกลายเป็นร่างนาคนับร้อยที่เตรียมไต่ขึ้นฝั่ง สิทธิธรรมกางปีกกำหมัดแน่น พอแล้ว หากพลังข้าจะหยุดเลือด ข้าจะยอมสละร่างนี้ให้พลังแห่งสันติ เขาเปล่งเสียงบทมนตราแห่งจิตบริสุทธิ์ ซึ่งไม่ใช่อาคมใดของครุฑหรือมนุษย์ แต่คือเสียงสัจธรรมที่เกิดจากใจอันแน่วแน่ ปราศจากโทสะและโลภะ พญานาคหยุดเคลื่อนไหว นาคทั้งฝูงชะงักงัน และแม้แต่พญานาคราชเองก็เริ่มหวั่นไหว แสงสีทองจากหัวใจสิทธิธรรมแผ่ไปรอบสนามรบ พญานาคทรุดตัวลงกับพื้นน้ำ ดวงตาแดงกลับกลายเป็นสีขาวขุ่น ความทรงจำแห่งความรัก ความสูญเสียและความหลงผิดในอดีตกาลผุดขึ้นจากภายในเขาเอง อือ หรือ แท้จริงแล้วข้าเองคือภูตที่หลงผิดมาโดยตลอด
สงครามเวหาและบาดาลเริ่มคลายตัว เหลือเพียงเสียงหยาดฝนที่ค่อยๆ กลับมาโปรยอีกครั้ง เสียงนกร้องเบาๆ กลับสู่ป่า สิทธิธรรมหมดแรงล้มกลางอากาศ ก่อนพระยาครุฑจะโอบร่างเขาไว้ด้วยปีกอย่างอ่อนโยน
หลังสิทธิธรรมใช้พลังแห่งจิตบริสุทธิ์หยุดศึกระหว่างครุฑและนาคไว้ชั่วขณะ ท่ามกลางป่าลึกอันเงียบนัน พญานาคราชศิลาเทวาล่าถอยกลับสู่โลกบาดาล เหลือเพียงเสียงลมเบาๆ พัดใบไม้ร่วงลงผิวน้ำ และความรู้สึกว่างเปล่าในใจทุกคน ณ ศาลากลางบึงศักดิ์สิทธิ์ ที่ซึ่งสายธารหลายสายไหลมารวมตัวกัน เป็นสถานที่ที่เทพวารีเคยลงมาบำเพ็ญภาวนาเมื่อพันปีที่แล้ว แสงฟ้าสีส้มเรื่อสะท้อนผิวน้ำ ก่อนที่สายหมอกจะปรากฏร่างของนางหนึ่ง งดงามดั่งภาพในฝัน ผิวขาวอมฟ้า เรือนผมยาวดั่งทารา ชุดที่นางสวมคือผืนวารีที่ไหลเวียงตลอดเวลา นางจินดาเทวี นางคือ เทพีแห่งวารี เทพธิดาผู้มีจิตใจอ่อนโยนและมากด้วยเมตตา ในอดีตกาลนางคือความรักที่ต้องห้ามของทั้งพญาครุฑและพญานาค เพราะทั้งสองเทพต่างหลงรักนาง และการแย่งชิงนั้นคือจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างเวหาและบาดาล สิทธิธรรมยืนอยู่เบื้องหน้าศาลา รู้สึกได้ถึงคลื่นพลังแห่งความโศกเศร้าที่มาพร้อมนาง เจ้าทำได้ดีแล้วสิทธิธรรม แม้เจ้าจะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ทีละน้อย ยางยิ้มให้ด้วยดวงตาอาบน้ำตา แล้วหันไปหาพญาครุฑที่ยืนเงียบๆอยู่ข้างหลัง ท่านยังคงยึดมั่นในชัยชนะเหมือนอดีตกาลหรือไม่ เวฬุวัน พญาครุฑนิ่งเงียบ ปีกพับแนบลำตัว ดวงตาที่เคยเปล่งประกายด้วยอำนาจ กลับมืดมนลงเล็กน้อย ข้าถูกสร้างมาเพื่อทลายความอาธรรม แต่บางทีข้าอาจไม่เคยเข้าใจความยุติธรรมจริงๆเลยก็ได้นะ พญานาคราชไม่ได้ต้องการเพียงการต่อสู้ เขาต้องการใครสักคน เข้าใจความเจ็บปวดของเขา นางจินดาเทวีกล่าว น้ำเสียงนุ่มแต่มีพลัง สิทธิธรรมก้มหน้า หัวใจเขาหนักอึ้งจากความจริงที่รับรู้ ทั้งพญานาคและครุฑต่างถูกเวรกรรมผูกกับเวรกรรมที่ผูกกันไว้ในอดีตที่ฝังลึก และเขาผู้เป็นมนุษย์สายเลือดครุฑกลับกลายเป็นสะพานที่เชื่อมโลกทั้งสองเข้าหากันโดยไม่ตั้งใจ
แล้วข้าต้องเลือกอะไร สิทธิธรรมถาม เสียงแผ่วเบา นางจินดาเทวีเดินเข้ามาใกล้ เอามือแตะอกเขาเบาๆ แสงน้ำใสจากปลายนิ้วไหลไปทั่วร่างเขา ราวกับปลุกความเข้าใจบางอย่าง เจ้าไม่ได้ถูกเลือกเพื่อทำลาย แต่เพื่อปลดปล่อย และหากเจ้ายังลังเล โลกจะล่มจมด้วยความแค้นจากทั้งสองฟาก โลกใบนี้ไม่ได้รอเทพมาปกป้องอีกต่อไป มันรอคนที่กล้าจะให้อภัย และยอมรับรอยแผลเก่า สิทธิธรรมหลับตาแน่น แผ่นอกเต็มไปด้วยความปั่นป่วน เขาเห็นภาพในหัว คือภาพของโลกบาดาลที่แห้งเหือด ผู้คนมนุษย์ที่อดอยาก และเลือดเนื้อที่สละเพื่อความเชื่อที่ผิดพลาด หากข้าต้องลุกขึ้นเผชิญกับทั้งสวรรค์และบาดาล เพื่อหยุดวงจรแค้นนี้ ข้าจะทำ สิ้นคำสร้อยปีกทองที่คอเขาส่องแสงเจิดจ้า แปรเปลี่ยนเป็นปีกครุฑแท้เต็มตัว แต่ครั้งนี้มิใช่ปีกแห่งสงคราม แต่คือปีกแห่งสัจจะ นางจินดาเทวีถอยกลับเล็กน้อย มองชายหนุ่มตรงหน้าแล้วกล่าวเสียงเบาแต่มั่นคง เมื่อแสงจันทร์เต็มฟ้าอีกครั้ง เจ้าและเขาจะต้องเลือกว่าจะล้างแค้นหรือให้อภัย และนั่นจะเป็นศึกสุดท้ายที่โลกจะต้องจารึก เธอหายวับไปกับสายหมอกที่ลอยเหนือน้ำ เหลือไว้เพียงเสียงธาราไหลเอื่อย และเงาสะท้อนของพระจันทร์ที่กำลังจะเต็มดวงในอีกไม่กี่วัน
คืนจันทร์เพ็ญแสงสีเงินสว่างไสวทั่วป่า แผ่นดินเงียบงันจนน่าหวาดหวั่น แต่ทุกผู้ทุกชีวิตรู้ดีว่า มันคือความสงบก่อนพายุ บนที่ราบกว้างหน้าเทือกเขาศิลาเวหา ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของพลังระหว่างฟ้า ดิน และบาดาล ลมโหมกระหน่ำ ป่าไม้สั่นสะเทือน รากไม้ยกตัวเหมือนแผ่นดินไม่อยากทนแรงแห่งกรรมเก่าได้อีกต่อไป เสียงระฆังศักดิ์สิทธิ์ดังกังวาน ท้องฟ้าเปิดออกเผยเงาร่างปีกยักษ์โฉบลงอย่างน่าเกรงขาม พญาครุฑเวฬุวัน มาในร่างอาคมเต็มภาค กลายเป็นครุฑทองขนาดมหึมารัศมีวาววับ กลางอกมีวงจักรแสงหมุนวน สายตาเปี่ยมอำนาจแห่งเวหา ใต้พื้นดิน สายน้ำประทุแตก ผืนดินแยกออกเผยให้เห็นทะเลใต้ผิวโลก พญานาคราชศิลาเทวา ผุดขึ้นพร้อมกองทัพนาคหุ้มเกราะหิน ผิวมันวาวเป็นอาคม พ่นลมหายใจที่กลายเป็นหมอกดำหนาแน่นรอบบริเวณ ณ จุดกึ่งกลางระหว่างทั้งสอง สิทธิธรรมยืนอยู่เพียงลำพัง ปีกทองสว่างวาบเหนือไหล่ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลจากศึกที่ผ่านมา แต่ดวงตากลับแน่วแน่กว่าเคย วันนี้จะไม่มีการฆ่า จะไม่มีเลือดไหลลงดินอีก ข้าจะหยุดเวรกรรมนี้ ด้วยหัวใจมนุษย์ เสียงเขาดังท่ามกลางความเงียบ ทว่าพญานาคยังคงเต็มไปด้วยแค้นเร้นลึก เขาแผดเสียงคำรามดังจนท้องฟ้าสั่นสะท้าน น้ำในบาดาลทะลักล้นขึ้นราวกับจะท่วมพื้นดินทั้งหมด มนุษย์คนเดียวจะหยุดการล้างแค้นนับพันปีได้หรือ โลกนี้ไม่มีความยุติธรรม มีแต่ผู้แข็งแกร่งที่เข่นฆ่า พญาครุฑกางปีก ฟาดลมแรงจนหมอกกระจาย เสียงเขาหนักแน่น ไม่โกรธเกรี้ยวอีกแล้ว ข้าเคยคิดเช่นนั้น แต่เจ้าหนุ่มผู้นี้ทำให้ข้าเห็นอีกด้านของอำนาจ ข้าขอไม่สู้ ข้าขอวางดาบลงตรงนี้ สิทธิธรรมยกมือขึ้นช้าๆ พลังแสงแห่งจิตใจสว่างขึ้นกลางฝ่ามือ กลายเป็นบ่วงแสง อาคมศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เพื่อจองจำ แต่เพื่อปลดปล่อย เขาโยนบ่วงนั้นขึ้นกลางอากาศ มันแตกเป็นเกล็ดแสงที่โปรยลงดั่งหิมะ เงานาคทั้งกองทัพชะงัก เหมือนโดนคลื่นอารมณ์บางอย่างซัดกระแทกให้เข้าใจลึกขึ้น พญานาคทรุดตัวลง ภาพอดีตผุดขึ้น ตอนเขาสูญเสียเทวีจินดา ตอนเขายอมสละศักดิ์ศรีเพื่อเอาใจสวรรค์ ตอนเขาถูกหักหลังจากเทพเบื้องบน ข้าอ่อนแปรเพราะยุดแค้น ไม่ใช่เพราะแพ้ศึก เสียงเขาเบาแผ่ว แสงในดวงตาเริ่มจางลง นางจินดาเทวีปรากฏร่างบนธารแสง นางเอื้อมมือไปจับมือพญานาคเบาๆ น้ำตานางไหลรินราวสายธารแรกของโลก ถึงเวลาปล่อยแล้ว เจ้ายังเป็นเทพผู้สูงสง่าเสมอ ทันใดนั้น พื้นดินที่เคยสั่นสะเทือนกลับสงบนิ่ง ฟ้าร้องคำสุดท้ายแว่วเบาราวกับเสียงถอนหายใจของโลก น้ำกลับใส ฟ้ากลับเปิด แมกไม้เริ่มผลิใบ หญ้าขึ้นใหม่เหนือดินแห้ง ผู้คนในหมู่บ้านไกลโพ้นแหงนมองฟ้า เห็นนกป่ากลับมาบินอีกครั้ง สิทธิธรรมล้มลงด้วยความอ่อนแพลง แต่แสงแห่งสัจธรรมในใจเขายังลุกโชน ครุฑและนาคต่างหายไปพร้อมสายลม เหลือเพียงมนุษย์ผู้ยอมเผชิญทุกข์แทนทวยเทพ หลายปีผ่านไป แม่น้ำศิลาธารกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีศาลาไม้เล็กๆ ปลูกอยู่กลางลำธาร มีเด็กๆมักได้ยินเสียงปีกกระพือในยามเช้า หรือบางคืนเห็นแสงทองลอยผ่านยอดไม้ ว่ากันว่าผู้ที่ใช้ใจแทนดาบ จะไม่กลายเป็นเทพหรือปีศาจ แต่จะกลายเป็นมนุษย์ที่โลกต้องการที่สุด